พร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง รางวัลของคนกินเก่งนะครับ1 2 3สวัสดีครับผมวันนี้พ่อเอ็มนะครับระหว่างกับออมเล็ตเฌอเบ็ทนะครับใครที่แบบว่ากินหมดแล้วก็พ่อเอ็มก็จะพาไปซื้อของเล่นด้วยนะผม ปกติจะเป็นเมนูที่สองคนนี้เขาชอบนะครับเฌอเบ็ทปกติจะกินหมดแต่วันนี้เขากินไม่หมดนะครับแม่โอก็ช่วยแล้วครับวันนี้เขาไม่ยอมกินเส้นเลยนะส่วนออมเล็ตนะครับปกติเขากินแต่ต๊อกบกกีกับชีสนะครับเขาไม่กินผักครับ อันนี้เหลือผักเพียบเลยนะครับตอนปกติออมเล็ตเขาจะไม่กินผักนะครับวันนี้ถ้าออมเล็ตกินผักออมเล็ตก็จะได้ของเล่นนะถ้าใครไม่กินผักก็จะอดนะครับผม น้องเฌอเบ็ทจะกินหมดหรือเปล่านะปกติกินหมดนะครับผม ส่วนแม่อูนะครับก็กินไม่หมดนะครับผมเพราะว่ามันเยอะเกินไปนะครับผม ใครกินไม่หมดอดของเล่นนะ ออมเล็ตก็ยังไม่กินผักนะครับเต้าหู้กับเนี่ยออมเล็ตกินไม่เป็นเลยนะออมเล็ตก็จะทิ้งไว้อย่างเงี้ย ซึ่งแบบว่าถ้วยหนึ่งมันเท่าไหร่แม่อู200เลยเนาะ ก็อยากจะให้กินให้หมดนะอย่าให้เหลือนะครับส่วนน้องเฌอเบ็ทกินทุกอย่างนะครับแต่วันนี้เหมือนเขาจะไม่ค่อยอยากกินเส้นนะไม่รู้จะกินเส้นหมดหรือเปล่านะที่สำคัญดูปากเขาดิครับผมโอ้โห เหมือนคนกินขี้มาเลยนะครับ <laughs> เฮ้ยไม่ทำท่าอย่างนี้นะไม่น่ารักนะโดนตีนะ ออมเล็ตพยายามกินผักโชว์หน่อยได้ไหมลองกินเต้าหู้ก่อนก็ได้ลูกสีเหลืองๆอ่ะ เอาไหม เอาไหมลองกินเต้าหู้ดู
นิดเดียวเอง
เอาลองกินเต้าหู้ดูก่อนลูกสู้ๆเต้าหู้ก่อนเริ่มจากเต้าอันนั้นมันต๊อกบกกี อันนั้นมันของชอบออมเล็ตออมเล็ตลองอันนี้ก่อนเต้าหู้อ่ะเต้าหู้เห็นไหมแผ่นเหลืองๆอ่ะนั่นแหละใช่แหละนั่นแหละลองกินดูมันเหมือนรสชาติเหมือนปลาใช่ไหมแม่โอ
ใช่
ใช่ไหมมันเป็นเต้าหู้ผสมปลานะใส่เข้าไปหมดเลยลูก ใส่ไป ใส่ดีๆ เอ้ยเริ่มมีอร่อยเริ่มอร่อย
อืมโอ้โห
ทำดีๆเดี๋ยวมันหล่นใส่เสื้อทำดีๆ หน้าต่อไปก็จะเป็น ในส่วนของต้นหอมนะครับแล้วก็หอมใหญ่นะครับแล้วก็จะเป็นพริกหวานนะครับผม
เอาไปกินไม่ได้
กินได้
ไม่เผ็ดลูกมันเป็นพริกหวาน
เดี๋ยวรอดูนะครับใครจะได้ของเล่นนะออมเล็ตเฌอเบ็ทนี่ถ้าจะกินไม่หมดแล้วนะแม่โอนะอันนี้ก็200กว่าบาทนะครับกินไม่หมดนะอุตส่าห์พามาแล้วบอกว่าอยากกินนักอยากกินหนานะครับ วันนี้อุตส่าห์ไม่เรียนพิเศษศิลปะนะเพื่อพามากินเลยนะ ดูของพ่อเอ็มดิ ของพ่อเอ็มกินเกลี้ยงเลยเนี่ยเหลือเนี่ยของแม่อูแบ่งมาให้พ่อเอ็มเนี่ยพ่อเอ็มช่วยกินทุกคนเลยนะ แต่ดูออมเล็ตนะครับผมน่าจะอดได้แล้วนะส่วนเฌอเบ็ทนี่มีลุ้นอยู่นะครับ ตอนนี้ออมเล็ตก็ไม่กินของตัวเองนะครับแต่ว่าไปกินของน้องนะครับส่วนเฌอเบ็ทก็กินไม่ไหวแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคนที่จะได้ของรางวัลแทนจะกลายเป็นพี่ออมเล็ตทันทีนะครับผม เดี๋ยวพี่ออมเล็ตจะเป็นคนได้รางวัลนะครับผม นะเพราะพี่ออมเล็ตกินมาม่าของน้องช่วยน้องนะครับผมเอาแล้วคนหนึ่งถนัดมือซ้ายกับมือขวาชนกันแล้วครับชนกันแล้วครับเดี๋ยวดูผลงานว่าใครจะกินเก่งกว่ากันนะครับ ออมเล็ตจะยกสูงลูกเดี๋ยวมันกระเด็น เอาแล้วนะครับเอาแล้วนะครับ ดูท่าน้องเฌอเบ็ทจะอดอะแม่โอ๊นะ ถ้าพี่ไม่กินน้องเฌอเบ็ทก็ยอมแพ้ไปแล้วนะเพราะน้องเฌอเบ็ทอิ่มมากนะครับ เอาแล้ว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 กินแย่งกันแล้วแย่งกันแล้วเอาเลยนะครับ ดูกันว่าใครจะได้รางวัลเป็นผู้ได้รางวัลได้รับของเล่นนะครับผม เฌอเบ็ทไปกินของแม่อูแทนเหรอ อย่างนี้เฌอเบ็ทก็ได้รางวัลนะดิแม่อูอดได้ชาไข่มุกนะเพราะไม่เลี้ยงแม่อูละ
เหรอให้น้องเฌอเบ็ทเหรอ
ให้น้องเฌอเบ็ทแทนเพราะน้องเฌอเบ็ทมากินของเผ็ดๆได้ด้วยน้องเฌอเบ็ทโชว์กินเผ็ดอีกแล้วครับผม
พ่อหนูที่ผมไปเป็นคนว่าจะให้หนูเล่น
ได้ แต่แม่อูอดชาไข่มุกนะ แม่อูอดชาไข่มุกแล้วเนี่ยน้องเฌอเบ็ทจะกินแทนแม่อูอีกแล้วนะครับ กินทิ้งกินขว้างไม่ดีนะเราต้องกินแบบว่านานแล้วเผ็ดแล้วเริ่มเผ็ดแล้ว <laughs> รวมเลยครับอร่อยมากกับของน้องครับกินไม่หยุดเลยนะครับผมเพราะว่าเป็นเส้นมาม่าของโปรดออมเล็ตด้วยนะ โอ้ดูดิน้องเฌอเบ็ทไปกินของมาม่าของแม่อูเผ็ดๆแทนแล้วนะครับผมโอ้โห งานนี้แม่อูอดนะครับคนอื่นได้หมดเลยนะ เราไปดูของเล่นกันนะหยอดไข่ไหมล่ะหยอดไข่ไหมหยอดไข่สวยๆตรงนี้สวยมากเลยนะเดี๋ยวเราไปหยอดไข่กันดีกว่านะครับแต่แม่อูอดนะไม่ให้แม่อูหยอดนะโอเคไหม
ใจร้ายจัง
โอเคแล้วพอแม่อูกินไม่หมดเนี่ยเอามาให้พ่อเอ็มเริ่มเลยเพิ่งหมดไปนะครับ โอเคนะครับก็ปล่อยให้เขากินไปนะครับผมก็ออมเล็ตก็ไม่กินผักอีกเช่นเคยนะนี่ก็ปล่อยให้เขา กินกันไปก่อนนะเดี๋ยวพ่อเอ็มจะพาเขาไปหยอดไข่นะ แล้วเราก็ออกมาจากร้านอาหารแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาออมเล็ตกับเฌอเบ็ทไปหยอดไข่ เฌอเบ็ทอย่ายืนลูกเดี๋ยวตกลงไปสูงมากเลยเนี่ย โอ้โหถ้าใครตกลงไปนี่พ่อเอ็มว่าต้องแบบว่าเดสสมอลเล่แน่ๆเลย ไปแม่อุจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วหมดไปเท่าไหร่แม่อุ
1,300ค่ะ
1,300เลยนะเห็นไหมถึงไม่อยากให้กินเหลือนะครับผมการกินทิ้งกินขว้างมันก็เสียดายเงินนะครับเสียเงินได้อุ๊ยตรงนี้มีฮาร์เบอร์แลนด์ด้วยแต่ว่าคง โอ้ซื้อแม่อุอมยิ้มมันเนี้ยกินกี่ทีแล้วเคยกินหมดไหม ใช่ ไป จะหยอดไข่หรือจะเอานี้ตกลง
เอาหยอดไข่
จะหยอดไข่หรือจะเอานี้
หยอดไข่
ออมเล็ตจะเอาอะไรคะ
หยอดไข่
หยอดไข่ไปหยอดไข่ไปดูที่มีตัวอะไรบ้างไป แล้วบริเวณข้างฮาร์เบอร์แลนด์ก็จะมีตู้ไข่มากมายเลยครับผมโหมีตัวอะไรกันบ้างเนี่ยเราไปดูกันดีกว่า อันนี้มีนารูโตะด้วยมีนารูโตะ มีดาบพิฆาตอสูร มีมาเวล The Adventure แล้วก็มีชินจังจอมแก่น แล้วก็มีตัวอะไรอุ้ยอันนี้เป็นพวกคิตตี้ใช่ไหมพวกอะไรนะ โอ้มีสติทด้วยอ่ะแล้วก็มีสไปเดอร์แมนหมดแล้วเหรอ อ้าวหุ้ย มีแคร์แบร์ด้วย โอ้ยมีแคร์แบร์ด้วยอ่ะ อันนี้ปิกาจูของโปรดพี่ออมเล็ตด้วยนะครับผมเป็นปิกาจูเวอร์ชันนินจาใช่ไหมออมเล็ตใช่ไหมโอ้โห ใช่ไหมออมเล็ตจะเอาตัวไหนครับ แม่อุอดแม่อุอดนะแม่ไม่ได้แม่อุไม่มีสิทธิ์แม่อุไม่มีสิทธิ์ แม่อุไม่มีสิทธิ์ แม่อุกินไม่หมด เอ้ยถามจริง โอ้ยเสีย เฮ้ยเสียสละเสียสละเสียสละโอเคโอเคนั้นมารับเงินรางวัลไปนะครับผม แม่อูออมเล็ตเขาจะยอมเสียสละแม่อูเขาจะยอมเสียสละให้มูเขาจะยอมไม่เอาปิกาจูอ่ะปิกาจูนินจาด้วยเนี่ยเท่ๆกันเลยอ่ะดูดิ
ไม่เป็นไรลูกแม่ไม่เอาหรอกลูก
อ่ะ อ่ะออมเล็ตอันนึงของเฌอเบ็ทอันนึงค่ะ
ไม่เอาลูกไม่เอาเนี่ยไม่เอาเลยค่ะ ไม่เป็นไร
อ่ะหยอดเลยอันนี้มันน่ารักกว่า เอาไงเอาไงเอา เฌอเบ็ทจะเอานี้เหรอลูก
ออมเล็ตฝั่งไหนออมเล็ตเอาโปเกมอนเหรอลูก
เฌอเบ็ทจะเอาเลยจะเอาปิกาจูใช่ไหมโอ้แม่โอ้อดแคร์แบร์นะครับเพราะว่ากินไม่หมดนะ พร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง รางวัลของคนกินเก่งนะครับ1 2 3ใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไปอีกอ้าวใส่ไม่เป็นอีกตอนนั้นอะ ออมเล็ตรีบหมุนเร็ว หมุนหมุนหมุนเร็ว หมุนผิดทางเฌอเบ็ทหมุนผิดทางมาแล้ว โอ้ตกมาแล้ว ได้อะไรอ่ะอุ้ยอุ้ยได้ตัวพระเอกคันจิโร่
เฮ้ย อุ้ยสวยมากเลย
เอาช่วงนี้เราโชคดีนะ อันนี้ได้ตัวอะไรโอ
อุ้ย้
ยอันนี้ได้อะไรอ่ะโอ้
อุ้ยอันนี้คิตตี้
เฌอเบ็ทได้ตัวนี้ได้ตัวหมีด้วยแม่อูเนี่ยเฌอเบ็ทได้ตัวนี้น่ารัก นี่ตัวหมีเฌอเบ็ทได้ตัวหมีนี่ โอ้โหเพียบเลยนะครับน่ารักแล้วเฌอเบ็ทก็ได้คิตตี้ด้วยน่ารักมากเลยนะโชคดีมากเลยนะครับผม
พ่อเอ็มรู้ไหม
ได้ตัวไหนชี้ให้เพื่อนๆดูสิ ฮันจิโร่นะครับผมซื้อยาคูนาเลดูดูบาสีตา วันนี้ออมเล็ตก็มาเรียนเต้นที่ไอคอนสยามนะครับแล้วก็กินข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับ
ชื่ออะไรนะ
อันนี้ชื่ออะไรอ่ะไม่รู้ใครไม่รู้จักหรอกซาโตชิ
ไม่ใช่
โอ้ดิ มีแต่คนสุขสมหวังนะยกเว้นแม่อูนะ แต่ว่าแม่อูนะครับต้องอดนะครับเพราะว่าแม่อูกินไม่หมดดูดิดูดิของหมีแคร์แบร์คือน่ารักมากเลยนะแต่แม่อูอดนะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเพิ่มขอตัวลาไปก่อนครับก็ วันนี้ก็พาเขามาเรียนพิเศษมาเรียนเต้นนะครับผม ก็แวะกินข้าวแล้วก็หยอดไข่ให้เขาเป็นของขวัญนะครับถึงไม่กินข้าวไม่หมดนะครับพ่อเอ็มก็จะหยอดให้อยู่แล้วนะครับเพราะเป็นของขวัญให้เขานะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้พ่อเอ็มแล้วก็ออมเล็ตเฌอเบ็ทแม่อูขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายออมเล็ตบ๊ายบายค่ะ ดีใจแล้วนะครับได้ตัวดีๆนะครับบ๊ายบาย
คิดว่าแม่อูจะได้แคร์แบร์ตัวสีอะไร
เอาแล้ว เอาแล้ว
แม่อูอยากได้ตัวนี้บ้าง
เอาสีเขียวมิ้นท์เอาสีเขียวมิ้นท์โอเคสวย
เดี๋ยวแม่อูท่องนะโมตัสสะก่อนนะนะโมตัสสะสาธุขอให้ได้
เขียวมิ้นท์เขียวมิ้นท์
เย่เย่อะ
แล้วเฌอเบ็ทให้แม่อูหมุนเอง
ของแม่อูนะแม่อูต้องทำ
นะโมเอา
เอ้าทำไมเป็นเงี้ยวะเอ็ม
ใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ต้องผิดด้านเหรอ
ไม่มีไม่มี ด้านไหนก็ได
ด้าน้ไหนก็ได้ลูกไม่เกี่ยวค่ะ
ออมเล็ตอย่ามูเอาของออมเล็ตหลุดเข้าไปไงแล้ว
เอาพ่อเอ็มทำไงอ่ะ
ดันเข้าไปอีกดันเข้าไปลึกๆนั่นได้แล้วเอาหมุนเลย
ได้แล้วหมุนเลยนะ
เขียวมิ้นเขียวมิ้น
เดี๋ยวแม่อูหยิบเองลูกแม่อูหยิบเองได้ไหม
ว้า
ว้าได้สีชมพูอ่ะ
ชมพูอ่อนแต่ก็ยังดีนะเป็นชมพูอ่อน
ใช่ใช่ถ้าได้สีเหลืองก็
แกะดูซิแกะดูซิแกะดูซิ
เอา แกะไม่นี่นะให้พ่อเอ็ม แกะให้นะคะว่าเจ้าหมีแคร์แบร์จะน่ารักไหม อุ้ยไม่น่ารักเท่าไหร่นะแต่ก็
ไม่น่ารักเลย
ไหนหน่อยขอดูหน่อย เอาสรุปของใครพ่อเอ็มให้แม่อูนะเนี่ย
เราลองใส่ตรงนี้ให้เราเด็ดเดียว
หมดแล้วหมดแล้ว
บ๊ายบายค่ะ